สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่าวต้อมพาลุยครับมื้อนี้พามาเบิ่ง หนทางครับ บรรยากาศ แก่ข้าวโพดครับ เบิ่งรถพี่น้องทางอะ ทางจิบจิบ เออนี่ได้ดันโน้นอีกไหมครับดันโน้นอีกโน้นหนึ่งทั้งหน้า ครับ เลี้ยวต้องเลี้ยวเพียนะครับเลี้ยวเพียล้อหลังก็จังรถพ่วงนี่นะครับ นะครับเอ่ออันนี้โน้นน้อยครับกำลังดันครับ ดันขึ้นไป ขึ้นไปครับพลังสูบเดียวครับสิบห้าถุงปุ๋ยครับ ข้าวโพด คนอีกห้าคนครับ ครับ น้ำไหลเยอะครับหนทาง ดันนะครับนี่ดันโน้นข้างหน้านะครับโน้นโน้น นะครับที่ดันโน้นนี่แหละอ้าว ดันนะครับดันละเร่งนะครับ เร่งสุดแรงนะครับขึ้นแล้วครับ ที่ผ่านมาการครับวิดบ่วิดวิดบ่วิดวิดบ่วิดครับ วิดครับวิด ขึ้นแล้วครับ เดินข้างหน้าอีกครับมาเรื่องโหดอีกไหมข้างหน้าผมนะ ข้างหน้าผมนะครับตรงนี้ก็ลองเลือกขึ้นกัน ตรงนี้ครับ เบิ่งรถ ตัวนะ ดันนี้ครับดันนี้ดันนี้ยาวๆครับดันนี้ครับ ไปแล้วครับใกล้ฮอดทางง่ายแล้วอะไรอีกอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ครับ เออครับทางเริ่มโอเคแล้วครับหมองนี้ดินแก่นแล้วครับตรงนั้นดินโลมครับมันเป็นห้องน้ำ ในโลมนะ ดินมีแก่นช่วงนี้นะครับข้างหน้ากับโลมนี่คือเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถพุ่นนะ เบิ่งล้อรถครับเบิ่งล้อรถพุ่นนะที่ตมโอบล้อรถพุ่นนะ เบิ่งรถพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ขอโทษนะครับที่วิดีโอสั้นบ่ได้มีไม้กันสั่นครับมือจับเอาครับ นะครับไปละ เลี้ยวไปแล้วครับ ไปไป ไปไป ไปครับเบิ่งตมโอบล้อรถเลยครับ ไปแล้วครับ ถ้าคนขับว่าเก่งนี่เลยขับเข้ามาไปเลยครับ แอปปลาสักไง ต้องโยกับพื้นที่ครับ อันซุ้มพวงมาลัยนี่เข้าบ่ได้หรอกครับต้องซุ้มเป็นหางแบบนี้ครับ รถนั่งขับนี่เข้ายากครับ ว่ามันเลี้ยวซิกแซกเลี้ยวหักศอกบ่ได้คือเขาครับ มันนี่มาปีนร่องครับ เพราะว่าจุดเขียดนี่ใส่แต่ หางนี่แหละครับบ่ใส่นั่งขับครับ กำลังไปครับ เดี๋ยวดันเนินอีกเนินนึงครับเนินนึงข้างหน้านี่ครับ ครับ ครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ